สวัสดีครับ ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ นี่เลยครับผม My Little First Sale นะครับ ตลาดนัดคุณหนูได้เดินทางมาถึงออสเตรเลียแล้วไปดูรีวิวกันเลยครับ เกมนี้นะครับเราเนี่ยจะเปิดร้านนะครับ ร้านเครื่องเขียนเป็น stationery นะ ก็จะเล่นได้แต่ 2-4 คนอายุ 8 ขวบขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมาตั้งร้านขายของเรารับสินค้ามาคำนวณ ต้นทุนนะครับกำไรต่างๆนะครับ เป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินมากนะ แล้วก็เล่นปุ๊บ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 จบนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับผม โอเค วิธีการเล่นนะครับ My Little First Sale ตลาดนัดคุณหนูนะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องเจนกับน้องป๊อปมาช่วยนะครับ เพราะว่า เป็นผู้มีประสบการณ์ หนึ่งในนี้เป็นผู้มีประสบการณ์ อันดับแรกถ้าเราเล่น 3 คนนะครับ เราก็จะมีไอเนี่ยบอร์ดบอกอยู่แล้วนะ 1 2 3 นะครับ สีแดงอ่ะคือเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับ แล้วกระดานเนี่ยมันจะมี 2 ฝั่ง คือฝั่งเนี้ยเล่น 4 คน มันจะมีน้องน้องลูกค้าเต็มเลย แต่ถ้าเล่นฝั่งด้านหน้าก็คือจะมีน้องลูกค้าแค่นี้นะครับ เล่น 3 คนคือใช้ทั้งหมดเลย เล่น 2 คนคือถึงตรงนี้ ธีมของเกมนะครับก็คือเราเนี่ยจะมาเปิดร้านเครื่องเขียน ขายเครื่องเขียนให้เด็กๆนะครับ โดยสินค้าก็จะมีดินสอ ไม้บรรทัดยางลบนะครับ สีเทียน crayon ใช่ไหมแล้วก็ pencil box นะครับ ทีนี้เริ่มต้นมาถึงปุ๊บ เราแจกการ์ดสินค้าเลยคนละ 4 ใบ ไม่ว่าเล่นกี่คนนะ 2 คน 3 คน 4 คน ยังไงก็ต้องแจกสินค้า 4 ใบนะครับ เนี่ยการ์ดสินค้าก็จะมาประมาณนี้นะครับ โดยที่การ์ดสินค้าเนี่ย หลักๆ คือมันจะมีบอกว่ามันคือสินค้าชนิดอะไร และต้นทุนการขายเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอันนี้คือของละ 2 บาทในการขาย แล้วก็เปิดการ์ดลูกค้าเลย ทั้งหมดกี่ใบบาทแล้วเล่น3คน 7 ใบเลยนะ ครบทุกใบเลย สินค้าลูกค้าเนี่ยเขาก็จะอยากได้ของตามนี้ครับ อยากได้ดินสอ อยากได้ crayon อยากได้ไม้บรรทัด pencil box นะ ยังไม่เจอ bad boy เดี๋ยวค่อยอธิบาย bad boy ทั้งหมดเนี่ยคือสินค้าที่น้องเขาอยากได้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ draft การ์ดเพิ่ม คือตอนเริ่มต้นเนี่ยเราได้ 4 ใบใช่ไหม แต่ว่าทุกรอบนะครับ เราจะแจกไอ้ marker ตรงนี้นะครับ น้องแมวกวักนะ ผมจะเริ่มก่อน แล้วก็จะเป็นคนวนต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราเล่น 2 คนเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด 4 รอบใหญ่แล้วจบ ถ้าเล่น 3 คนเล่น 3 รอบ และถ้าเล่น 4 คนก็เล่น 4 รอบเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เปิดการ์ดลูกค้านะครับ เปิดทั้งหมด 4 ใบ หมายความว่า3บวก1นะครับ ตรงนี้จะมีบอกเลยนะ ถ้าเล่น 2 คนให้เปิด 3 เล่น 3 คนให้เปิด 4 คือเราจะรับการ์ดเพิ่มขึ้นมือครับ เอาง่ายๆ ซึ่ง จะได้เพิ่ม 2 ใบนะ ทีละรอบ รอบแรกเนี่ยผมจะเป็นคนหยิบก่อน ผมเป็น first player นะ วางนอนดีกว่าจะได้เห็น ผมหยิบก่อน ผมก็ต้องเล็งว่า เอ๊ะอยากขายอะไรนะ เอาสีเทียนละกัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นป๊อปหยิบไป 1 ใบ ป๊อปก็หยิบอะไรไปก็ได้ แล้วก็เจนก็หยิบ 1 ใบ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เอาใส่ไว้ใต้กอง แล้วก็ เปิดให้พี่อีกรอบหนึ่ง4ใบ ทีนี้ 4 ใบต่อไปนะครับ จะเริ่มจากผู้เล่นคนสุดท้ายนะ ก็คือเจนนะครับ เบอร์ 3 เจนก็จะหยิบอะไรก็ได้นะครับ หยิบโทรโข่งก็ได้ป๊อปมาหยิบโทรโข่งเหมือนกัน แล้วก็ผมหยิบไม้บรรทัด โอเค การ์ดพวกนี้จริงๆต้องเป็นความลับนะ แต่ว่าเราเล่นกันแบบสอนแล้วก็เปิดให้ดูเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะพร้อมขายของแล้วครับ วิธีการขายของนะ อันนี้คือจะต้องปิดฉากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดฉากให้ดูเลย ก็คือเราจะวางสินค้าได้ 3 อย่างนะครับ อย่างเช่นผมเล็งแล้วว่า เอ๊ะ ลูกค้าอยากได้ดินสอ อยากได้สีเทียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็อาจจะสีเทียนขายเลย ขายดินสอด้วย แล้วก็ไม้บรรทัดก็มีคนอยากได้เหมือนกัน 2 คนนี้ก็ต้องทำเหมือนกันครับ ก็คือวางสินค้า ไปได้มากสุด 3 ชิ้น จะวางชิ้นเดียวก็ได้ 2 ชิ้นก็ได้ แต่มากสุด 3 ชิ้นนะครับ วางสินค้าว่าเราอยากขายเท่าไหร่ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ไม้บรรทัดอันเนี้ยครับ ต้นทุน 1 บาทใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมันขายออก จะขายออก 2 บาท เท่ากับว่าผมจะได้กำไร 1 บาท ก็จะได้เอา 1 บาทจากในกล่องมาเพิ่มให้ผม พอเริ่มต้นมาเนี่ยทุกคนจะมี 3 บาทนะ อันนี้ลืมอธิบายเลย แล้วก็วางครับ ทีนี้เนี่ย อันดับแรกเราวางก่อนว่าเราอยากจะขายสินค้าราคาเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็จะวางเลข 1 2 3 ครับ เขาเรียกว่า shelving นะ ก็คือการให้อันดับ อย่างเช่นผมวางอันดับ 1 2 3 วางมั่วๆไปก่อน จะได้ดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคุณลองวางโทรโข่งสักอันด้วยนะ จะได้ให้ดูโทรโข่งด้วย ป๊อปก็วางเหมือนกันเลย วางสินค้า 3 อย่าง แล้วก็วางเลข 1 2 3 ไว้ข้างใต้นะครับ จริงๆต้องปิดฉากใช่ไหม จริงๆต้องปิดฉาก <laughs> มือเดียว พร้อมแล้วใช่ไหม แล้วก็มา 1 2 3 เปิดฉากพร้อมกันครับ ทีนี้พอเราเปิดฉากปุ๊บใช่ไหม ป๊อปขายสินค้าได้แค่3อย่างนะ
อ๋อ
เอาอันนี้ออกมา เอาอันนี้ออกมาได้ก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้ก็ได้ ลองขาย3อันนี้ดูว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ เพราะว่าป๊อปเพิ่งไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าเจนเล่นเป็นละ อันดับแรกนะครับ เราก็จะดูว่าลูกค้าน้องคนนี้อยากได้ดินสอครับ ใครขายดินสอราคาถูกสุด แต่ว่าดินสอเนี่ยดันมีคนเมกะโฟนครับ ถ้ามีคนใช้โทรโข่ง คนน้องคนนี้จะไปหาคนที่โทรโข่งก่อน โดยที่จะไม่สนใจราคาเลยนะครับ เพราะว่ามีคนโทรโข่งคนเดียวก็คือเจนใช่ไหม
นี่ไงโทรโข่งเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าอันนี้เป็น
อ๋อเป็นสอ
อันนี้กล่องดินสอ
ดินสอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ ทีนี้น้องคนนี้ก็จะไปซื้อดินสอที่ร้านนี้ โดยที่เจนจะได้กำไรเท่าไหร่ ต้นทุนของดินสออันนี้คือ 1 แล้วก็ต้นทุนโทรโข่งคือ 1 เท่ากับต้นทุน 2 ก็เลยได้กำไร 1 บาทใช่ไหม ก็เลยเก็บการ์ดลูกค้าไว้
แล้วก็ทิ้ง
อันนี้ทิ้งการ์ดมา แล้วก็ทิ้งโทรโข่งมาด้วย ลูกค้าคนต่อไปอยากได้สี อยากได้ crayon มีใครขาย crayon บ้าง
หนู
เจนขาย crayon พี่ก็ขาย crayon เหมือนกัน แต่ว่าพี่แปะเลข3ไว้ เจนแปะเลข1 เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะไปหาเจน โอเค แล้วก็ได้เงินด้วย
ก็ได้เงิน
ได้กำไรเท่าไหร่ 1 บาท
1 บาท
เคยอนอันต่อไป อันนี้ไปหาใคร ไม่มีใครขายละ มีพี่ขายคนเดียว ถึงแม้จะแปะเลข3ก็ขายได้ พี่ก็จะขายลูกค้า ลูกค้าคนนี้ขายได้ อันนี้ทิ้ง แล้วก็ได้กำไร 1 บาท ขอกำไรหน่อย 1 บาท ลูกค้าคนต่อไป อยากได้ไม้บรรทัด ใครขายไม้บรรทัดบ้าง ขายทุกคนเลย แต่ใครขายถูกสุด ผมขาย 2 บาท 2 บาท 2 บาทเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ผมแปะเลข1 เพราะฉะนั้นผมขายได้
อืม
เพราะว่าผมวางเชลฟ์ไว้อันดับ1 ผมจะได้กำไร 1 บาท ขอกำไร 1 บาท ทีนี้ลูกค้าคนต่อไป อยากได้กล่องดินสอ มีใครขายบ้าง มีแค่ป๊อปคนเดียวขายแพงเท่าไหร่เขาก็ซื้อ
อืม 3 ดอล
ติด megaphone ด้วย
อืม
ก็คือต้นทุน
อ๋อ
เป็น2บวก 1 ขายได้3
เป็นสาม
ก็คือไม่ได้อะไร แต่ว่าได้ลูกค้าเก็บไว้ ไม่เป็นไร ได้ลูกค้า แล้วก็ไอ้นี้ เอาทิ้ง โทรโข่งก็ทิ้งเหมือนกัน ลูกค้าแยกมาตรงนี้ก็ได้ จะได้เห็นชัดๆลูกค้าไว้ตรงนี้ อันนั้นของนั้นเดี๋ยวไปขายต่อ ไม้บรรทัด ไปหาใคร ทีนี้อาจจะอธิบายละ 2 บาทเท่ากัน วางเลข 2 เท่ากันด้วยนะครับ มันจะดูอันดับแรกมาดูก่อนว่าราคาใครขายถูกกว่า อันดับ 2 คือดู shelving นะครับ อันดับ 3 คือดูว่าใครมีมาสคอตแมว ซึ่งทั้งสองคนนี้ไม่มีมาสคอตแมวทั้งคู่เลย เขาก็จะดูว่าใครที่อยู่ใกล้มาสคอตแมวที่สุดบนตามเข็มนาฬิกา ก็คือป๊อปนะครับ ป๊อปก็จะได้ขายอันนี้ไป ขายไม้บรรทัดออก ก็เก็บลูกค้าไว้ แล้วก็ได้กำไรเท่าไหร่ ได้กำไร 1 บาท
1 บาท
ทิ้งมา ได้กำไร 1 บาท และชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือดินสอ ดินสอเนี่ยผมก็ขายนะครับ เจนไม่ได้ขาย แล้วก็ป๊อปก็ขาย ป๊อปแปะเลข1ก็จริง แต่ผมแปะเลข2 แต่ว่าผมขายถูกกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะดูราคาอันดับแรกครับ เด็กก็จะมาซื้อร้านผม
อืม
ผมก็เลยจะได้ขายดินสอและได้กำไร 1 บาท ขอกำไรอีก 1 บาท อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็พอจบรอบแรกใช่ไหมครับ ของที่ขายไม่หมดตรงเนี้ย สมมุติว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขายไม่หมดใช่ไหมครับ มันจะเลื่อนมาอยู่ทางซ้าย แล้วเราก็จะเติมจนเต็มครับ เติมจนเต็มอีก7ใบ เปิดให้หน่อย แล้วสินค้าที่อยู่บนเชลฟ์เรานะครับ ที่เราขายไม่ออก อย่างเช่นของป๊อปอย่างเงี้ย ดินสอขายไม่ออกใช่ไหม เก็บเข้ามือได้ เอาไว้ขายต่อในรอบต่อไป
อืม
เจอแล้ว
แบดบอย
ทีนี้รอบนี้มี bad boy แล้ว เวลาเราเปิดมาเจอ bad boy นะครับ ให้วางสินค้าทับน้อง bad boy อีกทีหนึ่ง แล้วก็เปิดของต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเจอ bad boy 2ตัวก็รีใหม่ มันจะต้องเป็น bad boy กับของอย่างนี้นะ รอบต่อไปพอเริ่มต้นใช่ไหมครับ ไอเนี้ยก็จะไปอยู่ที่ป๊อป แล้วเราก็จะเล่นเหมือนเดิมครับ ก็คือ draft สินค้าก่อน ก็คือเปิดสินค้า 4 ใบ ช่วยเปิดหน่อย 4 ใบ ซึ่งรอบนี้ก็คือป๊อปเริ่มก่อน ป๊อปเลือกก่อน 1 ใบ โทรโข่ง <laughs> มันวิบวับที่สุด <laughs> แล้วก็หยิบสินค้าไป ขายอะไร พี่เอาอันนี้ เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วก็เก็บกลับไปใต้กอง เปิดต่ออีก 4 ใบ แล้วก็รอบนี้คนที่หยิบก่อนคือผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ก็คือผม ผมก็จะดูก่อน เอาอะไรดีนะ เอากล่องดินสอแล้วกัน อย่างนี้ เจนก็หยิบไปอีกหนึ่ง แล้วก็ป๊อปก็หยิบไปอีกหนึ่ง แล้วเราก็อันนี้ปิดไว้ เราจะเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ผมจะ skip forward เลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่า ผมขาย เคยอน นะ ผมขายเคยอนใช่ไหมครับ แล้วผมขายเคยอนออก สมมุติว่าไอ้พวกนี้มีคนซื้อไปหมดแล้ว สมมุติผมขายเคยอนออก แล้ว bad boy เนี่ย มาซื้อของของร้านผมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเคยอนมันเป็น ไอ้นี่นี่ ลูกค้า นี่อย่างนี้ ถ้าเกิดว่า bad boy มาซื้อนะครับ น้องจะมาที่ร้านผม แล้วผมเนี่ย จะไม่ได้กำไรนะครับ ก็คือไม่ได้ 3 บาท แต่ผมต้องจ่าย 2 บาทค่าต้นทุน เพราะว่าน้องขโมยสีไม้ของผมสีเทียนของผมไป ผมก็เลยต้องจ่าย 2 บาทเข้ากองกลางนะครับ จ่าย 2 บาทเข้ากองกลาง แต่ว่าผมสามารถเก็บลูกค้าได้ bad boy ก็จะไปเข้ากองทิ้ง สินค้าผมก็ไปเข้ากองทิ้ง แต่ว่าทุกครั้งที่เราขายสินค้าแล้วมีทิปอยู่เนี่ย เราจะได้ตังค์อีก 1 บาทนะครับ ไม่ว่าลูกค้าธรรมดาหรือลูกค้า bad boy นะครับ ลูกค้าธรรมดาก็ได้เหมือนกัน 1 บาท 1 บาทที่เป็นทิปเนี่ย ส่วน bad boy ถึงแม้ว่าเขาไม่จ่ายของเรา แต่ว่าเขาทำเงินหล่นนะครับ ระหว่างที่เขากำลังขโมยของเขาทำเงินหล่นไว้1บาท เราก็จะได้ทิป1บาทเหมือนกัน อันนี้คือโปรดิวเซอร์เกมสอนมาเอง <laughs> อันนี้คือชัวร์ๆนะครับ ผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเอง สุดท้ายเราก็เล่นอย่างนี้ครับ เราเล่น3คนก็คือเล่น3รอบใช่ไหม พอเล่นจบปุ๊บ เราก็จะเอาสินค้าที่เราขายได้นะครับ ของลูกค้าเนี่ยมาเรียงกัน นะครับ ผมลองเรียงดู ซึ่ง อยู่ลอง mock up ไปประมาณนี้แล้วกัน แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ราคาประมาณไหน เวลาเรียงนะครับ เราจะเรียงแบบนี้ ก็คือเราจะเอาpencil box อันนี้สมมุติว่าเราขายได้นะ สมมุติตอนจบนะครับ pencil box pencil ruler ขอ eraser สักอันดิ สมมุติว่าพี่ขาย eraser ได้สักอัน ประมาณนี้นะ แล้วก็ขอมาอีกสัก3ใบสิ อะไรก็ได้ อีกสัก3ใบ สมมุติตอนจบเกม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะขายได้ประมาณไหนนะครับ โอ้ นี่เคยอนได้เยอะจังวะ ถ้าจบเกมแบบนี้นะ ruler เลยสักอัน จบเกมแบบนี้เราจะให้คะแนนมันจะมีเซตโบนัสของสินค้านะครับ อันดับแรกคือสีเทียนเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราขายออกแค่ใบเดียวเราจะไม่ได้ตังค์สักบาทเลย แต่ถ้าเราขายออกมากสุดคือ4ใบเราก็จะได้6บาทนะครับ อย่างเงี้ยผมขายออก4ใบเลย ตอนจบเกมเนี่ยผมจะได้ตังค์เพิ่มอีกตั้ง6บาทนะครับ ก็เอา6บาทมาเติมให้ผม แล้วก็เราก็ปิดไป คุณหนึ่งก็นับเหมือนกันครับว่าเคยอนขายได้กี่อัน เคยอนขายได้กี่อัน แล้วก็ได้กำไร ได้โบนัสไปของแต่ละคน ทีนี้เป็น pencil box เนี่ยครับเขาบอกว่า จะได้ 2 บาทก็ต่อเมื่อมีดินสอไม้บรรทัดและยางลบนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครบเซตละ ผมก็จะได้ 2 บาทนะครับ พอเอาตังค์2บาทมาวางเสร็จผมก็ปิดอันนี้ไป ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีไอ้3ชิ้นเนี่ยครบ2เซตเนี่ยครับ ผมต้องใช้ pencil box 2 กล่องนะ ต้องใช้ 2 ใบนะ ถึงจะได้แบบ 2 บาท 2 บาท ถ้าเกิดว่าผมมีอย่างนี้ แล้วผมมียางลบอีกสักอันนึงยางลบมาแปะหน่อย อยู่ไหนวะอย่างนี้เจอละ สมมติผมมีอย่างเงี้ย ผมจะได้โบนัสแค่ 2 บาทนะ เพราะว่าไอ้เซตเนี้ยไม่มีกล่องดินสอ สุดท้ายเราก็จะมาวัดนะครับว่าดินสอใครขายได้เยอะสุด พี่ขายได้ 2 ชิ้น
แล้วไฟสองชิ้น
อันนี้ขายได้ 2 ชิ้นเท่ากันนะครับ เรา 2 คนจะได้ 1 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ได้ 1 บาทได้ 1 บาทนะครับ แล้วเราก็ปิดไป ไม้บรรทัดผมขายได้ 2 ใครขายได้เยอะกว่าไหม
สาม
ป๊อปขายได้ 3 ป๊อปก็จะได้ 1 นะครับ เพิ่มไป ส่วนสุดท้ายคือยางลบผมขายได้ 2 ผมขายได้เยอะสุด ผมก็เป็นคนเดียวที่ได้เงิน 1 บาทนะครับ สุดท้ายก็มาวัดกันนะครับว่าใครได้เงินเยอะสุดตอนจบเกม ถ้าเงินเท่ากันตอนจบเกม เขาให้ดูว่าใครเหลือสินค้าเยอะสุดด้วย ถ้าเกิดว่ายังเท่ากันอีกนะครับ ก็แชร์ victory ไปก็ชนะเท่ากันนะครับ ก็ จบแล้วครับเกมนี้ My Little First Sale นะครับ หลักๆก็คือการ วางร้านขายของนะครับ เป็นเกมง่ายๆนะ แล้วคู่มือเนี่ยมันมี 2 ภาษาอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าคนที่ฟังคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคนไทย น่าจะอ่านภาษาไทยได้นะครับ อันดับแรกคือเขาจะเลือกราคาก่อน แล้วก็เลือกลำดับ เลือกมัสคอต แล้วก็ขายของนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนโทรโข่งเนี่ย ขายได้ชัวร์ๆนะครับ เขาจะไปหาโทรโข่งเลย ส่วนถ้าเกิด 2 คน มีวางโทรโข่งเหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันเนี่ย เขาจะมาวัดนะครับ สมมุติว่าเขาขาย ผมขายดินสอ ป๊อปขายดินสอ แล้วเราติดโทรโข่งเหมือนกัน เขาก็จะมาดูอีกว่า ไอ้สินค้าที่มีโทรโข่งเนี่ยใครราคาถูกกว่า นะครับ แล้วก็ ใครที่อยู่ใกล้มัสคอตหรือใครที่ถือมัสคอตอยู่ก็เป็นคนที่ขายได้นะครับ เกมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรมาถามได้นะครับ ผมคิดว่า เป็นการสอนที่เคลียร์ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีก <laughs> จนแบบชัวร์ที่สุดแล้ว ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของเกมนี้นะ ใครอยากซื้อเกมนี้นะครับ ไปซื้อได้เลยนะครับที่ Mean Book นะครับ ก็ใน Shopee ก็มีนะเขามีเพจ Facebook มีอะไรต่างๆนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับอุดหนุนนะอันนี้เป็นเกมคนไทยนะครับ ต้องบอกว่า art อะไรต่างๆ คือแบบมัน beyond คำว่า made in แบบมัน made in Thailand ป่ะ มันคือเกมคนไทยอะแต่มันก็ไม่ได้ made in Thailand นะ แต่เป็นว่ามันสวยงามนะครับ mechanic อะไรทุกอย่างแบบโอ้ดีดีดีนะครับ ผมให้ 5 ดาวเลย <laughs> ปกติไม่เคยให้ดาวนะแต่นี่คือแบบดีมากนะครับ อยากใครมีลูกมีหลานอ่ะก็เล่นเกมนี้ได้นะครับ เล่นแบบ Family Weight อะไรเงี้ยเล่นง่ายๆนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมีนบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มีนบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ